สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในงาน TIMTOS สองพันยี่สิบห้า นะคะ จัดขึ้นที่ประเทศไต้หวันกรุงไทเป ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง แปด มีนาคมค่ะ โดยงานครั้งนี้ค่ะเป็น edition ที่ สามสิบ และมีธีมหลักนะคะ ที่จะพูดกันในเรื่องของ Integrate to Innovate ใน สาม เทคโนโลยีหลักด้วยกัน นั่นก็คือ เอ ไอ and Robotics Smart Manufacturing และ Green Sustainability ค่ะ โดยทางผู้จัดงานไททรานะคะ และทามิ ซึ่งสองผู้ร่วมจัดงานค่ะ ก็บอกว่างานครั้งนี้ผู้เข้าร่วมงานก็จะได้พบกับ buyer จาก ห้า อุตสาหกรรมหลักด้วยกัน นั่นคือ Semiconductor นะคะ เรื่องของ อี วี Electric Vehicles เรื่องของเครื่องมือแพทย์ค่ะ Medical แล้วก็ในส่วนของ Aerospace และสุดท้ายค่ะ ที่จะตกหล่นไปไม่ได้นั่นคือ Renewable Energy หรือว่าพลังงานหมุนเวียนค่ะ งานนี้เป็นยังไงนะคะ เราพาเข้าไปชมงานกันค่ะ ไปเลยค่ะ
YCM นำเสนอแนวคิด Green X Smart ผสานพลัง Generative เอ ไอ ไฮไลท์การจัดแสดง สั่งเครื่องจักรเปิดไฟด้วยเสียง ตอกย้ำโซลูชันอัจฉริยะที่ตอบโจทย์อนาคตการผลิต Vision Wide เปิดตัวโซลูชันการตัดเฉือนประสิทธิภาพสูง ไฮไลท์ของงาน เอ เอส เอ็ม คือเครื่อง ห้า แกนสำหรับงานกลึงและกัดรุ่นแรกของ Vision Wide ออกแบบมาเพื่องานตัดเฉือนชิ้นส่วนทรงกระบอกที่ต้องการความละเอียดสูง PALMARY นำเสนอเครื่องเจีย Centerless ทรงกระบอกและภายใน โดยหนึ่งในไฮไลท์คือ ซี เอ็น ซี Centerless Grinder พร้อมดีไซน์แกนล้อเจียแบบสองด้าน Key Arrow นำเสนอระบบลำเลียงและกรองเศษโลหะภายใต้ชื่อ Purifying Forest Earth Chain เปิดตัวระบบจับยึดแม่เหล็กแบบควบคุมหลายโซนร่วมกัน โซลูชันนี้ได้รับสิทธิบัตรในไต้หวันและจีน Syntec เสนอ SynFactory Smart Manufacturing Cloud ระบบที่รับคำสั่งจาก อี อาร์ พี และส่งต่อไปยังอุปกรณ์ในสายการผลิต พร้อมเชื่อมต่ออุปกรณ์ภาคสนาม HIWIN หนึ่งในไฮไลท์คือมอเตอร์ Direct Drive ที่ใช้ในโต๊ะเอ็กซเรย์ของเครื่องตรวจสอบเซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งเป็นมอเตอร์ Direct Drive ที่บางที่สุดและรองรับความแม่นยำระดับไมโครเมตรถึงนาโนเมตร
TIMTOS ของที่ไต้หวันได้พบกับ เทคโนโลยีและเครื่องจักรที่ล้ำสมัยที่ยังไม่สามารถที่หาดูได้ในประเทศไทย ถ้าผู้ประกอบการสนใจนะครับ อยากให้มาที่นี่เราจะได้เห็นเครื่องจักรใหม่ๆ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเอาไปพัฒนา กับธุรกิจของเราได้นะครับ
ปีนี้ตั้งใจมาดูเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ แล้วก็เรื่องของ controller ที่ใช้ในเครื่องจักรอุตสาหกรรม
เทคโนโลยีที่ใช้ในงานแสดงครั้งนี้ อีกทั้งความก้าวหน้าและนวัตกรรมมีความแตกต่างจากที่ประเทศไทย สิ่งที่ผมสัมผัสได้คือโอกาสที่เราจะเรียนรู้ แล้วตัวเราเท่านั้นครับที่จะสัมผัสได้จริงๆ